You กำลังจะเข้าไปแจกไพ่โต๊ะนั้นหรอ แดกลูกค้าคนนั้นให้หมดหน้าตักเลยนะ ความหวังทั้งหมดอยู่ที่ you แล้ว
ทำงานแจกไพ่วันนี้ได้ทิป หกร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่น
วันนี้ก็ทำงานแจกไพ่ปกตินะคะ ช่วงเช้าออมก็ไปแจกห้อง high limit นะคะ แล้วก็ไปเจอลูกค้าคนหนึ่งนะคะ แกตะโกนเสียงดังมากแล้วก็วีน dealer สุดฤทธิ์นั้นกำลังจะเดินเข้าโต๊ะพอดีนะคะ
จังหวะ
ฟลอร์ก็เรียกออมไปคุยนะคะ ว่าลูกค้าอารมณ์ไม่ดีนะ มันวีน dealer ที่เข้าไปแจกไพ่โต๊ะนั้นก่อนนะออมอะก็คือให้ลูกค้า
dealer
win ประมาณ สองสามหมื่นเหรียญแล้วนะคะ แล้วลูกค้าไม่ทิปสักบาทแล้วก็คือด่า dealer ฉ่ำทั้งๆที่มันชนะเอองงมากมึงจะด่าก็เลยบอกกับออมว่าความหวังทั้งหมดอยู่ที่
ฟลอร์ทำไม
you แล้วนิปาดวงชะตาของ you อาจจะสู้ดวงมันได้นะ กินมันให้หมดเลยมีเพื่อน
เลยนะ
dealer อีกคนหนึ่งที่เข้าไปแจกโต๊ะนั้นก่อนหน้าออมนะคะ รีบเดินมาหาออมเลยนะคะ แล้วก็บอกว่า you ต้องทำให้ได้นะ kill him please แล้วแกคิดดูฉันเป็นชะนีตัวเล็กตัวน้อย ซึ่งแบกความหวังของเพื่อนและฟลอร์ไว้ว่าเธอต้องเข้าไปจัดการลูกค้าคนนั้นให้เรียบจะเป็นเพื่อน
ไม่ว่า
dealer ด้วยกันหรือฟลอร์เนี่ยจะเห็นออมตอนแจกไพ่นะคะ ว่าออมเนี่ยดวงแข็งมากแล้วคือกินเงินลูกค้าเก่งมากไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันกวาดเรียบกินเงินจนลูกค้าร้องไห้ออมก็เดินเข้าโต๊ะปกตินะคะ
ออมก็
แล้วก็ทักทายลูกค้านะคะ Hi good morning ลูกค้าคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ พอออมทักทายเขาก็ไม่ทักทายออมกลับนะเขาถามออมว่า you gonna be nice to me ก็ตอบกลับไปว่า
ออม
of course are you ready sir let's make money ก็แจกไพ่ไปประมาณ สองสาม hand แรกนะคะอ่ะลูกค้าเริ่มแล้วค่ะ เริ่มสบถ mother father flower ใส่ดิฉันแล้วนะคะ พอลูกค้าเริ่มกระตุ้นต่อมโกรธของออมนะคะ
คะ
ออมจะเริ่มแดกทันทีไม่รู้ทำไมนะคะ ไฟที่หัวจะเริ่มทำงานทันทีค่ะ ยิ่งโมโหออมยิ่งแดกนาทีแรกออมกินเงินกลับมาประมาณหมื่นเหรียญนะคะอ่ะยังเหลืออีกประมาณ
สิบ
สองหมื่นกว่าเหรียญอ่ะไปต่อพอเริ่มหัวเสียก็เริ่มสบถคำออกมานะคะ
จ้า
flower ใส่ออมไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ แต่ไม่ได้ flower แบบจังๆใส่ออมนะ คือเหมือนแบบพูดงึมงำงึมงำที่แบบดวงออมมันแข็งมากนะคะไพ่ออมแบบ
แล้วด้วยความ
ยี่สิบ นาง สิบเก้าไพ่ออม ยี่สิบเอ็ด นาง ยี่สิบ อยู่เงี้ยโอ้โหคือแบบเชือดเฉือนกันสุดฤทธิ์สุดเดชออมยิ่งโกรธอะออมยิ่งกินเงินลูกค้านะคะ
แล้วเวลา
ยิ่งลูกค้าสบถคำหยาบใส่ออมมากๆนะออมยิ่งกินเงินอะสามหมื่นเหรียญหมดหน้าตักภายใน สามสิบ นาทีแล้วลูกค้าคนนั้นโกรธออมมากนะคะ
ที
นางเหลือเหรียญสุดท้ายคือจำได้ว่าเป็นเหรียญแบบ ห้า ดอลลาร์ลูกค้าโมโหถึงขั้นปาเหรียญห้านะคะ
ลา
ใส่ตู้ เอ ที เอ็ม ปังดังมากกระจกไม่แตกถ้ากระจกแตกนะลูกค้าต้องจ่ายค่า
ดีนะ
เอ ที เอ็ม อีกนะที่ลูกค้าคนนี้จะจากไปนะคะ
ก่อนมึง
เขาพูดกับออมคำหนึ่งว่า you should go to the hell อารมณ์แบบไปนรกซะอีเวรอะไรประมาณนี้ก็เลยเข้ามาชาร์จตัวออมทันทีนะคะ
ฟลอ
แล้วเขาก็บอกกับลูกค้าว่า you ไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้นกับ dealer บอกแล้วอย่าให้ชะนีโกรธถ้าโกรธขึ้นมานะมึงกูแดกเงินแบบสุดฤทธิ์สุดเดชหลังจากลูกค้าเดินไปนะคะ
นะ ค่ะ
ฟลอร์มาบอกว่า oh my god thank you ลูกค้าไม่ให้ทิปไม่เป็นไรเลย
นี่ปะ
แต่อย่าด่า dealer อย่าวีน dealer เพราะมึงยิ่งวีนมึงจะยิ่งโดนแดก